ชื่อร้านคืออยากย่าง แต่ที่จริงคือร้านอาหารฝรั่งเศส ที่เด็ดของร้านคือมี beef Wellington ที่อร่อยโฮก
และมีตาคนนี้เป็นเจ้าของร้าน
หนีงานไปเที่ยวคลิปนี้จะพาไปรีวิว อยากย่าง ร้าน French Bistro ที่แสนจริงจังในรสชาติ แต่มีลีลาสุดกวนไม่ซ้ำใคร
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะอร่อยหรือจะอร่อยตามเรามาครับ
ห้องครัวที่ร้านนี้เป็นแบบ Open Kitchen ครับ การได้เห็นความวุ่นวายในครัวระหว่างรออาหาร ถือเป็นความเพลิดเพลินและเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดี ส่วนใครที่ท้องเริ่มหิว ทางร้านจะมีขนมปังบริยอชนุ่มๆ กับเนยฝรั่งเศสหอมๆ มาเสิร์ฟให้คุณได้รองท้องก่อน จากนั้นอาหารที่สั่งก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟ คัดเอาแต่ละเมนูเด็ดมากันเป็น สิบ เมนู จานแรกขอเปิดด้วยซุปทรัฟเฟิลกับหอยเชลล์ฮอกไกโด เวลาจะทานก็เจาะลงไปแบบนี้ครับ หืม กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลนี่ลอยฟุ้งเลย ตัวซุปทานพร้อมแป้งพายรสเข้มข้นกำลังดี ส่วนหอยเชลล์ฮอกไกโดคือเนื้อแน่นเด้งสู้ฟันมาก อีกจานหนึ่งเป็นซุปหัวหอมสไตล์ฝรั่งเศสแท้ๆ จัดจานสวยมาก เขาผัดหัวหอมนานกว่า ห้า ชั่วโมง จนได้รสหวานเข้มข้น เวลาเสิร์ฟจะมาคู่กับซี่โครงวัวที่ตุ๋นจนเปื่อย โห โคตรอร่อย จานต่อมาใครไม่สั่งถือว่าพลาด นี่คือสปาโคตรปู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  สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกระเทียมขลุกขลิก โปะด้วยกัญชาเอ้ย กรรเชียงปูไซส์จัมโบ้โรยด้วยไข่ปลาแซลมอน รสชาติเปรี้ยวนิด เผ็ดหน่อย อร่อยทุกคำ ยิ่งเนื้อปูแน่นๆ มาเจอกับไข่ปลากรึบๆแหม มันฟินดีจัง ใครเป็นสายเนื้อต้องสั่งสองจานนี้ครับ filet mignon กับ gratin เห็ดในซอสไวน์แดง กับ beef Wellington สูตรเชฟบิ๊ก ถ้ามาเดี่ยวๆ สั่ง filet mignon ครับ เขาใช้เนื้อสันในวากิวออสเตรเลีย มาย่างให้สุกแบบ medium rare ด้านบน top ด้วย gratin เห็ดรสเข้มข้น ทานคู่กับซอสไวน์แดงสูตรพิเศษ เนื้องี้นุ่มมีรสมีชาติดีมาก ถ้ามากันหลายคนแนะนำ beef Wellington ครับ สั่งจานใหญ่ได้ถึง หก คน เนื้อวากิวออสเตรเลีย โรยด้วยเห็ด duxelles ผัดหอมๆห่อด้วยแป้งพัฟกับซอสไวน์แดง เนื้อคือนุ่มมาก เห็ดผัดก็อร่อย รสสัมผัสดี เมนูนี้คือ the best นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูอร่อยที่อยากชวนให้มาลอง ทั้งสเต็ก ribeye ย่างเตาถ่านกับซอสสมุนไพรทรัฟเฟิลริซอตโต้ที่ผัดกับเส้น crozet และเห็ดโมเรล
จานนี้เอาไปเลยร้อยคะแนน
พาสต้าหอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่นย่างคลุกกับซอสตับเป๋าฮื้อ สเต็กแซลมอนหนังกรอบกับซอสคาเวียร์ bleu blanc และเหล่าของหวานที่ทั้งหน้าตาดีและอร่อยถูกใจเราสองคน โดยเฉพาะพิสตาชิโอปาคีเบรส และช็อกโกแลตซูเฟล่ที่อร่อยมาก confirm ตรงนี้ครับว่าร้านอยากย่างอร่อยจริง ควรค่าแก่การมาลองครับ แล้วคุณล่ะ มีเมนูอาหารฝรั่งเศสในดวงใจกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันบ้างนะ